ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็ วันจันทร์นะครับที่ 5 ตุลาคม 2563 นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เป็น EP สุดท้ายก็คือ EP ที่ 20 นะครับก่อนจะออกไปส่งสมุนไพรให้ลูกค้านะครับ สำหรับ EP ที่ 20 นะครับจะคุยกันเกี่ยวกับอาการของไส้เลื่อนนะครับ ผมก็ได้คุยกันนะครับ เกี่ยวกับอาการไส้เลื่อนนี้ก็ ก่อนหน้านี้ก็เคยทำคลิปนะครับแต่วันนี้จะมาย้ำกันนะครับว่าไม่ได้เป็นเฉพาะคุณผู้ชายนะครับคุณผู้หญิงนะครับก็เป็นได้นะครับ มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับสำหรับอาการนะครับของไส้เลื่อนนะครับคืออะไรนะครับไส้เลื่อนนะครับในช่องท้องหรือที่บริเวณขาหนีบนะครับสามารถทำให้เกิดก้อนหรือนูนนะครับที่เห็นได้ชัดนะครับลองสังเกตดูนะครับสำหรับคนที่ ยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นหรือไม่เป็นนะครับหรือนะครับและก็ที่เห็นได้ชัดนะครับซึ่งสามารถดันกลับเข้าไปได้นะครับหรืออาจจะหายไปนะครับเมื่อนอนราบนะครับลองนอนราบดูแล้วก็หัวเราะร้องไอนะครับคนที่หัวเราะร้องไห้นะครับไอนะครับการรัดเข็มขัดระหว่างการเคลื่อนไหวนะครับของลำไส้หรือการออกกำลังกายอาจทำให้ก้อนกลับมาปรากฏอีกครั้งนะครับหลังจากที่ถูกดันเข้าไปนะครับอาการอื่นๆของไส้เลื่อนนะครับเดี๋ยวมาคุยกันแต่ว่า สมมุติว่าใครที่นอนราบแล้วหรือว่าผ่าตัดแล้วยังไม่หายนะครับ ผมแนะนำสมุนไพรจากธรรมชาตินะครับทานสมุนไพรตัวนี้หายแน่นอนนะครับต้องใช้เวลานิดนึงนะครับการหายขึ้นอยู่กับระยะเวลานะครับว่าเป็นมานานแค่ไหนและก็เป็นระยะไหนนะครับแล้วก็ อาหารช่วงที่ทานสมุนไพรก็อย่าทานของหมักดองแล้วก็ห้ามยกของหนักนะครับท่านใดสนใจนะครับอยากหายด้วยวิธีสุดท้ายการรักษาด้วยการทานสมุนไพรก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับที่ 0847492667 นะครับ ต่อไปนะครับอาการอื่นๆของไส้เลื่อนนะครับได้แก่คืออาการที่บวมหรือนูนที่ขาหนีบนะครับที่ผมกล่าวไว้ข้างต้นเมื่อกี้หรือนะครับถุงอัณฑะนะครับกระเป๋าที่มีลูกอัณฑะนะครับเพิ่มความเจ็บปวดที่บริเวณนะครับ กระพุ้งนะครับปวดขณะยกก็คือยกของหนักเนาะห้ามเนาะตรงนี้เนาะแล้วก็เพิ่มขนาดกระพุ้งขึ้นนะครับเมื่อเวลาผ่านไปความรู้สึกที่น่าปวดหัวความรู้สึกอิ่มหรือมีการนะครับ ลำไส้อุดตันนะครับในกรณีนะครับไม่มีรอยนูนที่ด้านนอกของร่างกายแต่นะครับอาการอาจรวมถึงอาการเสียดท้องอาหารไม่ย่อยนะครับกลืนลำบากนะครับสำรอกบ่อยนำอาหาร นะครับสำรองนะครับแล้วก็ จะรู้สึกว่านะครับเจ็บหน้าอกนะครับใครที่มีพฤติกรรมที่กล่าวมาข้างต้นนี้นะครับก็ให้ลดนะครับการใช้ชีวิตประจำวันของคุณอย่างเช่นการยกของหนักนะครับอย่ายกของหนักนะครับอาการเหล่านี้นะครับก็จะหายนะครับแต่การผ่าตัดนะครับใครอยากผ่าตัดผมก็ไม่ห้ามนะครับก็ลองดูแต่ว่าไม่ได้หายขาดนะครับการผ่าตัดก็อาจจะกลับมาเป็นนะครับ แต่ว่านะครับถ้าใครทนได้นะครับหรือสามารถรอได้นะครับให้ทานสมุนไพรนะครับตัวนี้นะครับผมก็แนะนำนะครับก็อย่าลืมนะครับโทรเข้ามาได้นะครับที่084นะครับ749 2667นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอจบที่ EP 20นะครับเกี่ยวกับอาการไส้เลื่อนนะครับเดี๋ยวผมจะออกไปส่งสมุนไพรให้ลูกค้าแล้วนะครับอย่าลืมนะครับสุขภาพดีๆนะครับหรือโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับถ้าเราไม่รีบรักษานะครับมันก็จะบานปลายนะครับแต่เงินทองนะครับเป็นของนอกกายไม่ตายก็หาไม่ได้นะครับถ้าเรามีร่างกายที่ดีสุขภาพดีนะครับเงินทองเราหาเมื่อไหร่ก็ได้นะครับอย่าลืมนะครับอย่าทนเจ็บปวดอยู่คนเดียวนะครับโทรมาปรึกษาได้นะครับ สวัสดีครับ